สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมงกับดิฉัน นางสาววลัยพรใจวันดีค่ะ เทศบาลนครเชียงใหม่กำหนดการออกตรวจสุขภาพให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาล เพื่อส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดีให้แก่ประชาชนในแขวงเมงราย ในวันพฤหัสบดีที่ 2 พฤษภาคม 2556 เวลา 10:30 น.ณ วัดช่างค้องค่ะ เทศบาลนครเชียงใหม่ได้ออกตรวจสุขภาพแก่ประชาชนในเขตเทศบาล โดยมีนายทัศนัย บุรณุปกรณ์ นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ได้จัดกิจกรรมลงพื้นที่ตรวจสุขภาพ และตรวจคัดกรองสายตาประชาชนเป้าหมายในเขตเทศบาล เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมตั้งแต่ระดับการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมเรียนรู้ และร่วมตรวจสอบ มีการสร้างระบบเชิงรุกของการมีส่วนร่วม เช่น การจัดการสุขภาพด้วยตนเองของชุมชนและท้องถิ่น สนับสนุนการมีส่วนร่วม ในทุกระดับของประชาชน ตลอดจนมีการเปิดช่องทางการเผยแพร่ข้อมูล สร้างความรู้ความเข้าใจ และรับฟังความคิดเห็นสะท้อนกลับไปพร้อมๆกันสำหรับประชาชนทั่วไปที่ยังไม่ได้รับการตรวจสุขภาพ อสม.ผู้สูงอายุ เข้ารับการตรวจสุขภาพและตรวจคัดกรองสายตา โดยตรวจสุขภาพได้แก่ การตรวจความเข้มข้นของเลือด ระดับน้ำตาลในเลือด ไขมันในหลอดเลือด การทำงานของไต การตรวจมวลกระดูก เอ็กซเรย์ปอด หัวใจ ความดันโลหิต และอื่นๆ การจัดกิจกรรมตรวจสุขภาพนั้น อยู่ภายใต้การมีส่วนร่วมของประชาชนในระบบหลักประกันสุขภาพ ที่ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมได้ ชุมชนตำบลสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการจัดกิจกรรมการรื้อฟื้นศิลปะการทอผ้าไหมของชาวสันกำแพงค่ะ เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมด้วยสื่อพื้นบ้าน และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาแนวทางการรื้อฟื้นศิลปะการทอผ้าไหมของชาวสันกำแพงค่ะ ภายในงานได้มีการจัดกิจกรรมสาธิตการทอผ้าไหม ตั้งแต่ขั้นปลูกหม่อนเลี้ยงไหมไปจนถึงการทอผ้าสำเร็จ และยังมีกิจกรรมการขายขนมไทย โดยมีนายฤชูชัยโปธา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้เปิดพิธีภายในงานกิจกรรมการทอผ้าไหม
ก็ ก่อนอื่นนะครับในนามของสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนายกพร้อมคณะผู้บริหารทุกท่านหน้าที่นี้นะครับก็เดียวหลังจากพิธีเปิดท่านสามารถ ไปเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไปทำคนเดียวได้นะครับทำเสร็จเรียบร้อยก็สามารถ กินฟรีนะครับเอาพริกบ้านพ่องนะครับก็ได้นะครับ
ขอเชิญไปร่วมงานกิจกรรมการทอผ้าไหมสันกำแพง เพื่อสนับสนุนและอนุรักษ์การกินของไทยใช้ของไทย พบกับดิฉันได้ใหม่ในข่าวต้นชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ